สวัสดีค่ะ นี่เป็นคลิปที่2นะคะ ก็จะเล่าถึงว่าทำไม ครีมกันแดดเราจะต้องเลือกใช้นะคะ ก็คือวิธีการเลือก ครีมกันแดดให้เหมาะสมกับตัวเองนะคะ ก็คือว่า 1. ครีมกันแดดจะต้องมี SPF มากกว่า 15 ขึ้นไปนะคะ 2. PA บวกบวกขึ้นไปนะคะ เพราะว่าทราบกันไปแล้วว่า 2 ตัวนี้ก็จะช่วยป้องกัน UVB แล้วก็ UVA นะคะ 3 นะคะ ต้องเป็นส่วนผสมที่เหมือนกับว่าเหมาะกับผิวแล้วเราไม่แพ้นะคะ แล้วก็ กันน้ำได้ ตัวที่ 4 คือกันน้ำได้ และตัวที่ 5 คือ ครีมกันแดดไม่ละลายไปกับแสงแดดนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันจะทดสอบไปถึงคุณภาพการอยู่ตัวของครีมด้วยนะคะ แล้วก็ เราจะ ใช้ครีมกันแดดยังไงนะคะ 1 ถ้าเกิดคุณทำงานในออฟฟิศนะคะ โดยทั่วไปแล้วทำงานในออฟฟิศไม่ค่อยถูกแสงแดดเท่าไหร่ แต่ว่าจะเป็นแสงที่อยู่ในออฟฟิศนะคะ เราก็จะใช้ครีมกันแดด ทา 1 ครั้งต่อวันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นการทำกิจกรรม ในที่แจ้ง เช่นการเล่นกีฬานะคะ หรือว่าเที่ยวทะเลตากแดด เราก็จะทาประมาณ 2-3 ครั้ง นะคะ เพื่อที่จะได้ผล ให้ได้ผลในการป้องกันแสงแดด นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ยี่ห้อหรือว่าแบรนด์ อันนี้ก็มีส่วน แต่ว่าที่สำคัญกว่าก็คือ จะต้องมีส่วนผสมที่ป้องกัน UVA UVB ได้ นะคะ แล้วก็อาหาร เรื่องอาหารนี่ก็สำคัญนะคะ ก็ อาหารที่ช่วยสร้างคอลลาเจนหรือว่าทำให้ผิวแข็งแรงนะคะ จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยให้ต่อต้านแสงแดดได้ ป้องกันแสงแดดได้ แล้วตัวสุดท้ายก็คือ การป้องกันโดยเวลาเราออกแดด เราจะต้องใส่แว่นตาบ้างนะคะ ใช้ร่ม ใส่หมวกบ้างนะคะ โอเค วันนี้เราก็เป็นคลิปที่ 2 เรารู้เรื่องครีมกันแดดละ เดี๋ยวจะ test คลิปต่อไปเราจะ test ครีมกันแดดนะคะ ที่เป็น chemical แล้วก็ physical ให้ดูนะคะว่า จะแตกต่างกันยังไงนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีนะ